เรื่องที่สำคัญก่อนหั้นนะ ก็เลยบ่มีแค่บอก
โดยโดย เบิ่ง ลองสุกดู เลยได้ไหม อ่า อึ๊บ
ได้ได้ได้ ความเลย อ๋อ โดย
เรียบร้อยทุกคน คุณน่ะ โอ้โอ้โอ้ได้ปะเอ้ย ที่แบบ โดยสำบายดีสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็ช่วงแลงๆเนาะทุกคนเลยเนาะ ก็คือทางเฮาก็ จะเดินทางกลับเลยทุกคนเลยก็พอดีว่าเฮาก็ได้แวะมาหาป้าพรและก็ทาง ครอบครัวเอื้อยพิมพ์เพิ่นเนาะ ก็ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะเฮาก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ทุกคนเลยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสมุกตะวันก็สิพาเข้าไปหาทางเอื้อยพิมพ์แล้วก็ป้าพรเนาะ โดย อันนี้ก็ จะเป็น รอบๆของเพื่อนเพิ่นทุกคนเลย ตอนนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็กำลังขุดจะขุดอีหยังเนาะเฮาก็จะเข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะ สำบายเด้อเอื้อยโดยสำบายดีเนาะเฮ็ดอิหยังนี่นั่น
โดยสบายดี ก็ขุดดินแล้วก็สิไปถมทางเขานะเพื่อแบบ
เอ้า
ประหยัดเงินเนาะเพราะว่าถ้าสิสั่ง ซื้อใหม่นี่ก็มันก็แพงอยู่รถหนึ่ง
อืมยังมาอีก
ก็เลยเอาขุดในส่วนที่มันมีเนี่ยแหละ
อื
โดย
ม ขุดเอาดินจากนี่ไปถมทางหน้า
เพราะว่า เป็น แม่น
คือบัดนี้หาเอื้อยสิเฮ็ดทางเข้าใหม่บ่หรือว่าแนวใด
แม่นสิเฮ็ดทางเขาทางนั้น
โอ
เพราะว่าทางนี้มันเป็นหอมหั้นนะแล้วมันรู้สึกแบบบางคนก็หาบ่เห็นนะ
้ อ๋อโดยโดย
แม่นแล้วสิเฮ็ดประตูเขาทางนั้นมันน่าสิง่ายกว่านะ
อ๋อโดยคือแต่ก่อนน่ะเพิ่นสิเข้าทางนี้เนาะทุกคนเลยให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นเบิ่งแหน่เนาะ
ดู
เออ
กับ งัวควายแบ้มันก็มักเขานะก็เลยสิเปรียบปรับใหม่
โอ้บัดนี้หาให้เข้าทางพุ่นทุกคนเลย
โดย
ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ โดย โอ้เพิ่งจะอันนั้นใหม่บ่เอ่ยเพิ่งจะอัน นั่นใหม่บ่ได้จักมื้อเลย
ได้สองมื้อแล้ว
โอ้หาก็ได้สองมื้อ
โดย
คือ
ฮักกะขุดได้สองมื้อ
คือทางดินนี่ขุดเอาจากนี่แล้วก็ไปถมใส่
แม่น
โอ
แต่ว่ามันก็ยากแน่แล้วเนาะเพราะว่าอันถ้าว่า
้
เขาซื้อมาถมโดยตรงมันก็สิสบายกว่านะพอดีเฮาก็สะมันโลดนะ
อ๋อ โดยโดย
แต่อันนี้เฮาก็อยากประหยัดงบนั่นแหละงบก็น้อย
อื ม
เงินก็น้อยว่าสิซะ <laughs> แต่ว่า
เงินหน่อย โดยโดย
ส่วนหนึ่งก็ได้จากส่งบ่าวลาวแล้วก็อันส่งสาวบุญอะไรมาซอย
อื
ก็เลย
ม
ดีขึ้น
ดีขึ้นภายในเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ โดยเนาะ ป้าทุกคนเลยดิน รถเท่าไรเสียเอ่ยอยู่พี่น่ะ
อัน280,000
ป้าต่อหลังรถหนึงนะ
รถหนึ่ง 6 คิว
6 คิวอ้าวโธ่
โดย 280,000ก็เลยว่า สีเอาโตที่มันมีอยู่นี่แหละก็เลยสีอัน เขาสิว่าแนวใดเนาะประยุกต์
อื
อันเอาโตที่มันมีนั่นแหละ
ม โดย ก็คือเอาดินเจ้าของบ่อนที่มันนูนว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
แล้วก็เอาไปถมบ่อนทางเข้าทุกคนเลย
แม่น
ป้าโธ่
มือนี่ก็รถตายไป2-3 รอบแหละไปตายอยู่หลักเจ็ดผู้
รถเอื้อยนะ
แม่น
โอ้อาใช่ที่ว่าเพิ่นจะซื้อเลยซะเอื้อยบ่ได้ซื้อเลยบ่หรือแนวใด
คือส่งข้อความหาเพิ่นแล้วว่าเพิ่นบ่เปลี่ยนใจบ่แล้วเพิ่นยังสิเอาอยู่บ่เพิ่นละบอกว่า อีก2-3 มื้อเพิ่นมาเวียงจันทน์แล้วเพิ่นสิส่งหา
อื
ก็เลยว่า
ม
ก็ คิดอยู่ว่าย่านเพิ่นเปลี่ยนใจอยู่หั้นนะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้ส่งมาบอกว่าสิเอาบ่เอานะแต่ว่าตอนนี้คือรถมันก็ติดบ่ได้แล้ว
โอ้โดยก็ติดบ่ได้เนาะ
ลากให้หมู่ยันมาว่าจังซี่ซะ
อ
ห้องให้หมู่ยันืมาที่ว่าเขาเจ้าเมื่อกี้นี่หั้นแหละ
ม โดย ทุกคนเลย ก็พอดีเนาะเดี๋ยวสามมุกดาวันก็สิลอง ยกอะไรยู่เขียนซอยเอ้ยพิมพ์เอ้ยพิมพ์ลองเบิ่งเนาะ
อ่า ลองเบิ่ง เอาปริมาณสำคัญเนาะ
โดยเอาเต็มเลยเอาเต็มเลยเนาะ
โดยแต่ว่านักได้ต้อง
เดี๋ยวออกกามสักคราวหนึง <laughs> พอดีว่าผมมาพอทางเอื้อยเพิ่นคนดินเขาน่ะทางกะสามมุกดาวันกะสิอาสาซอยเพิ่นทุกคนเลยเนาะ ซอยกันเล็กๆน้อยๆคนละไม้คนละมือก็ยังใครกว่าที่แบบบ่มีไผซอยเนาะ อืม
แต่ว่าปัญหามันก็คือต้อง แบบว่าเฮาขุดมาแหละ คือเป็นขี้เหงื่อแบบนี้เนาะเฮาก็ต้องเก็บออก
อืม
เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าสาเหตุนี้ มันมาจากในดินบ่หรือว่ามันปลิวมาจากบ่อนอื่นบ่หั้นนะ
อืมโดย
มันก็ ตอนนั้นมีก็อยากปลูกผักปลูกหญ้าปลูกนี่กินอะไรแต่ว่า ลองขุดเบิ่งแล้วแหละมันมีเศษขี้เหงื่อ เป็นแบบนี้แล้วก็เลยตัดสินใจว่า
โดย
ขุด ให้มันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เลือกออก
โอ
เลือก้ออกแล้วบัดนี้ เฮาเอาไปถมตัวนั่นเนาะ
โดย
ถ้าว่าวันหนึ่งเฮามีเงิน
โดย
ก็เอาดินใหม่มาถม
อื
เวลาปลูกผักปลูกหยังกินแหละมันจังมั่นใจ
ม แม่นแม่นเฮ้ย
อันนี้ก็คือบ่มั่นใจแล้วเนาะ ไผสิกล้ากิน
โดยแม่นแหละ
เนี่ยเป็นอะไร
อืม
มันก็มีกี่
โอ้ส่วนแล้วเนาะทางสมุกตะวันก็สิซอยเพิ่น
ก้อนหินได้
ทุกคนเลย คือทางอันทางเอื้อยนี่แบบว่าเป็นหน้าเป็นในมีเบิดแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดยก็สาเหตุกันมีมาแล้ว
อื
แต่ว่าไฟก็ต่อจากเพื่อนเพิ่น
ม โอ้ต่อจากเพื่อนเพิ่นเข้ามา
น้ำ ก็แต่ก่อนก็ต่อจากเพื่อนเพิ่นแหละเดบ่อนต่อ จากเพื่อนหลังนี้ แต่ก่อนเอ๊ะ
อืม
ตอนนี้
น้ำนะ
โดยแต่ก่อนแต่ ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะ
โดยโดย
ต่อจากเพื่อนเอื้อยเพิ่น
โอ
แต่บัดนี้
้
เพื่อนเอื้อยเพิ่นนั่นเจาะน้ำบ่ลึกปานใดแหละบัดนี้มันก็บ่พอใช้
โดย โดยโดย อืม
บ่พอใช้ก็เลย ไป เป็นหนี้เป็นสินนั่นแหละก็เลยมาเจาะน้ำบาดาลนำ
โอ้วันนี้หาเงินที่เอื้อยที่มาแล้วก็ได้น้ำบาดาล
แม่นมาเจาะ บาดาล ค่าสร้างเจาะน่ะ5,500ได้ซื้ออุปกรณ์ซื้ออิหยังก็คือแบบซื้อเอง
อืม
สาเหตุที่หนี้สะสมก็คือตัวนี้นำ น่าสิได้แล้วล่ะ
เป็นห้องนอกห้องน้ำได้เสย
บ่มี
ยังบ่มีเนาะ
โดยบ่มีเพราะว่า
หนักเกือบได้ทุกคนเลย
เน้นเรื่องที่สำคัญก่อนหั้นนะ ก็เลยบ่มีแค่บอก
โดยโดย เบิ่ง ลองสุกดู เลยได้เลยอ่า อึ๊บ ได้เนาะ ทุกคนเลย
เดี๋ยวโค้งไปนะเนาะ
จะเหยียบไปเลยบ่นี่
เดี๋ยว บ่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยังบ่ทันมีสายน้ำทุกคนเลย
แม่
เพิ่นเอาท่อมา
เพราะว่าไปถามเบิ่งมันก็แพงเนาะ
ใส่ มาใส่ก่อน
ไหวบ่
ได้ใช้เทวังไหน
ความเลย อ๋อ โดย
เรียบร้อยทุกคน <laughs> โธ่ เดี๋ยวสิไปเอาอีกเนาะ ต้องขุดแล้วก็มาส่วนใส่แล้วก็จังเอาไปถมที่เนาะ ทุกคนเลย แห้งคนเดียว มาเดี๋ยวสมุกตะวันสิส่วนซอยเนาะ เดี๋ยวเด้อ เอาเลยบ่ได้นี่กะ
เพราะว่า มันมีแต่ก้อนหินมันสิยากแหน่ได้
อืม
แต่ว่าเฮ็ดนี่ต้องเฮ็ดตอนเช้ากับตอนแลงมันก็ แดดเนาะมันบ่ไหว
โดยแม่นละ
ต้องค่อยๆเฮ็ดไป
โดย
คนเดียว
อืม เพิ่นน่ะคันสิซื้อดินกะแพงทุกคนเลยรถหนึ่ง280,000บ่เอ่ยบาน
แม่น
เพราะว่าทางครอบครัวเอื้อยเพิ่นก็ใช้จ่ายหลายอย่างทุกคนเลยเพิ่นก็เลย บ่อยากซื้อหั้นแหละเนาะเอ้ยเนาะเพราะว่าสิเอาเงินส่วนนี้น่ะไว้ซื้อแบบเป็นเครื่องแบบว่า
แม่น ผ้าอ้อม
อุปกรณ์แบบของทางป้าพรเพิ่น เพราะว่าการใช้จ่ายทางเพิ่นก็ค่อนข้างว่าสูงอยู่แล้วเนาะเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เลยอาสาขุดเอาดินอยู่ในนี่ไปถมทุกคนเลย ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะ ก็ถือว่า เอื้อยเพิ่นเก่งหลายเนาะทุกคน แฮงผู้หญิงผู้เดียว
นี่ต้องคือมา ก็คือมาแบบนี้
อยากกินข้าวจนแตกเนาะทุกคนเดี๋ยวป้าขันสมุกร้อนเห็นตัวข้าวนี่ก็เห็นแต่ทั้งเอื้อยเพิ่นทั้งคุดทั้งกิน ทั้งอันชวนใส่เนาะ แต่ว่าคือทางเอื้อยเพิ่นก็ ห้องน้ำยังบ่ทันมีทุกคนเลย มีแต่ไหลไฟมีเบิดแล้วหายังเหลือแต่ ห้องน้ำ พอ เดี๋ยวอันเอาไปลายเดียวสมุกตะวันละไปบ่ได้ ไปเลย
ไปบ่ ไปอยู่บ่
ได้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 เอ๊ะได้ได้ เพื่ออะไรเลยทุกคน
เดี๋ยวเขาสิโยมาบัดนี้ ให้เจ้า
ทุกคนเลย
ให้เจ้าได้
คันว่าสามมุกตะวันอยู่สองรถทั้งๆที่สามมุกตะวันบ่ได้ขุดมีแต่ส่วนแล้วก็ซอยเพิ่นเด็กหน่อยสามมุกตะวันก็โอ้ เมื่อยทุกคนเลย เพราะว่าบรรยากาศมันร้อนทุกคนเลยมันแดดนี่แหละมันสู้น้ำบ่ได้ตัวที่มันร้อนเนาะเฮาเฮ็ดอย่างเล็กๆน้อยๆนี่ก็โอ้ย เมื่อยไว้ทุกคนเลย ก็ถือว่าเอื้อยเพิ่นก็สู้ชีวิตขนาดทุกคนเลย โต เฮ็ดก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะเอื้อยเนาะ
คือ ก็
เมื่อยดีเด้อทุกคนเลย
ห้อง
แต่เพิ่นก็ เมื่อยก็ต้องสู้เนาะเพราะว่า มันจำเป็นทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีลำไส้ มีแต่ผู้หญิงเนาะบ่พื้นแม่เพิ่นก็คือว่าหั้นแหละทุกคนเลย ก็มีแต่ทางเอื้อยเพิ่น ที่แบบว่าเฮ็ด กับเพื่อนกับซาน้ำนั่นน้ำนี่ก็มีแต่ทางเอื้อยเพิ่นเบิดเนาะคันคือเอื้อยเพิ่นบ่เฮ็ดก็จักสิแม่นผู้ใดสิมาเฮ็ดให้เพิ่นทุกคนเลย ก็ถือว่าป้าเอื้อยเพิ่นนี่ เก่งขนาดเลยเนาะ แล้วคือจังอัน สร้างเพิ่นมายังซะเอื้อยนี่นะ
มื้อนี้อันว่าสิให้เพิ่นปรับ ตัวข้างเฮือนแหละเพราะว่า แม่เพิ่นยังอันลงยากอยู่หน่อยหนึงหั้นนะ
โอ
เนี่ยแล้วก็
้
ให้เพิ่น เฮ็ดเตียงบอนไว้ถวย
โดย
นั่นแหละ
อื
แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยยังบ่แล้วเพราะว่า
ม
รถไปตายอยู่หลัก7หลัก8
อื
ก็เลย
มโดยโดย
ตอนทำอีกกับพาสร้างเพิ่นไปเอาเครื่องตัด ตัดไม้เนาะ
โดย
ไปแล้วก็รถตายอยู่พุ่นแหละ แล้วบัดนี้ก็สร้างเพิ่นก็ โทรหาหมู่
ป้า
หมู่ก็มายันรถหาเอื้อก็ พากันมานี่แหละ
เอื้อยหันได
แม่น
ป้าเอื้อยไปใช้จังหวัดรถตายนะ
ก็ไปเอาเครื่อง ตัดหญ้าพาสร้างเพิ่นไปเอาเครื่องตัดไม้
อืม
จักตัดไม้
โดยโดย
แล้วบัดนี้ก็เลยต้องได้ใช้มือเอาบัดนี้
อืม บัดนี้ค่ะเพิ่นปรับหน้าดินได้แล้วบ่เอื้อย เฮ็ดแล้วแหละนั่นน่ะ
ยัง
ยังบ่
โดย
อ้าโธ่
ไปแล้วเนาะค่ะวันนี้
ทางเอื้อยเพิ่นเฮงใส่หลายกว่าสมุกดาวันอีกทุกคนเลยเนาะ ว้า พุ่นน่ะ โอ้โอ้โอ้ได้บ่เอ้ย อ้า
แต่ว่าเฮาก็ค่อยๆไปแหละ
ทุกคน ตัวคนเดียว
เพราะว่าส่วนหลายหัน ทางหน้านี่สิบ่ถนัดเนาะส่วนหลายสิไปแต่ทางหลังทางนี้นะ
โอ้ <laughs> ทาง
สิ ค่อยไปแบบนี้ล่ะ
โอ้ต้องถอยหลังไปเนาะ
แม่น
โดยโดย
ทางหน้านั่น
ป้าบัดทางสาวมุกดาวันไปหน้าอย่างเดียวเนาะบ่ได้สนใจมันบึ้นๆไว้เนาะ
ก็สิค่อยๆไปนี่ล่ะ
มันหาคือว่าหั่นแหละไปทางหลังมันก็สิโอเคกว่าทุกคนเลย อืม อันนี้ก็จะเป็นดินแบบ หน้าทางเขาเพื่อนเพิ่นหั่นแหละทุกคนคือแต่ก่อนฮะมันก็สิเป็นนูนๆแบบนี้เนาะแบบอันนี้มันจะสูงพอที่เพิ่นก็เลยเอาดินมาใส่ให้มันเพียงแล้วเพิ่นสิเฮ็ดทางเข้าบัดนี้ อืมที่แบบนี้เลยเนาะทุกคน บัดนี้ทางนอกก็ต้องได้อันนั้นบ่เอ่ย
ทางนอกเฮาก็ใส่อีก
เอาดินมาใส่อยู่แม่นบ่
แม่น หลังจากเฮาปรับตัวนี้ให้มันได้แล้วก็
อืม
เอามาใส่ทางนี้อีกให้มันเพียงกันแล้วก็ถือว่าจบ
อื
ก็ถือว่าสมบูรณ์แหละ
ม โดยโดย
แต่ว่ายังสิยากยามฝนนั่นแหละมันสิเป็นขี้ตมเนาะแต่ว่าก็ ค่อยเฮ็ดไป
โดยแม่นแหละ
ก็
สวัสดี แต่อีตนสงสารเพิ่นแฮงทุกคนเลยผู้หญิงโตผู้เดียวเนาะ อ่า โดยทางเฮาก็สิให้ เอื้อยพิมพ์เพิ่นเนาะพาไปหาทางป้าพรเพิ่นคือเฮาก็ยังบ่ทันได้เข้าหาป้าพรเพิ่นเทื่อเนาะ เดี๋ยวขอเจ้าช่วงเวลาเฮ็ดเวียกเอื้อยหน่อยเด้อสักคราวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีป้าพรเพิ่นเนาะเห็นพร้อมหน้าพร้อมตาเลย โดยทุกคนเนาะทางเฮาก็เข้ามาฮอด ป้าพิมพ์เพิ่นแล้วสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดีอีกเทื่อหนึงเนาะเอ้ยเนาะ
โอ้สบายดี
โดยป้ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้วก็กินมื้อว่างใดนี่แหละนื้อลูกสิมานี่แหละ เอ้ย พิมพ์นภาเจ้าไปซื้อของกินกับรถตายน้ำทางลูก้
โอ ยรถตายนำทางทุกคนเลย
รถตายน้ำทางแล้วกลับมาจนค่ำ
อื ม
แม่ก็นอนหิวท่าอยู่นี่แหละ
เอา อืมเอาเอ่ยแล้วรถหายังบ่ทันได้อันขายเทื่อบ่
แม่นเพราะว่าอันทางเพิ่นยังบ่ได้ส่งข้อความบอกหั้นนะเพราะว่าเพิ่นเว้าว่าอีก2-3มื้อแต่ว่าก็ยังท่าเพิ่นอยู่
อื ม
<laughs> เพิ่นก็ยังบ่ส่งบอกแนวใด
โอ้ โดยคือทางเพิ่นก็ยังบ่ทันติดต่อมาว่าซั่นซะเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น
อืมเพิ่นว่าหลังสงกรานต์ค่ะแต่ว่า คือจังว่าแหละทุกคนเพิ่นยังบ่ทันติดต่อมาเทื่อเนาะคือทางรถเอื้อยเพิ่นก็ ยังอยู่นี่อยู่ทุกคนเลยเนาะ
แม่น
ทางเอื้อยเพิ่นก็ไปซื้อกับข้าวให้แม่หรือว่าให้ป้าพรเนี่ยเนาะมาก็รถตายพะนะโอ้ยเนาะทุกคนเลย เศร้าใจ รถก็โอ้ค่อนข้างว่า เพเรื่อยเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อ่า
เทสุดทอกสุดทางลูก
เพราะว่าเราก็ ไปซื้อมือสองของเขาเนาะมาว่ามันก็เก่าจากเขาแล้วหั้นนะ
โดยโดย
ก็บ่ติเนาะก็
อื
มันก็เพไปตามเวลาของมันนั่นแหละ <laughs>
ม แม่นแล้วเนาะพอรถก็รถมือสองทุกคนเลย
แม่น
ค่อนข้างแบบว่าแบบ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายแล้วเนาะรถจักรกะ เพราะว่ามาหาทางเอื้อยเพิ่นก็แบบไปนั่นไปนี่ก็มีแต่ตายกับตายเนาะเอื้อยเนาะ
ไปแต่ 11 โมงบ่10โมงเนาะ10โมงครึ่งไปมานี่นะ
ไปไสมากะ อื
ฮักก็มา
ม
ก่อนลูกมานี่น้อยหนึ่ง
โดย
แม่ก็เมื่อยนอนคองนอนเอาเขาเฮ็ดหยังน้อไปแวะใส่น้อบ่จากได้แม่กะ ปันมาจะรถตายน้ำทางแม่เอ้ยว่าโอ้
โอ้ยเนาะ
ยว่าแม่หิวข้าวพากันหิวข้าวเลยมื้อนี้
อืมเพราะว่ารอทางเอื้อยพิมพ์เนาะไปซื้อกับข้าวมาให้แม่เพิ่นแล้วพัดบังเอิญพัดรถตายเนาะทุกคนเลย คือทางสมุกดาวันมามื้อนี้ก็บ่ได้ถือหยังมาฝากมาต้อนเพิ่นเนาะเฮาก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆทุกคนเลยมอบทั้งให้ป้าพรและก็ทางเอื้อยพิมพ์เพิ่นเนาะถึงบ่หลายก็เฮาก็ซอยตามกำลังทรัพย์ที่เฮามีเนาะโดยทางสมุกดาวันก็ให้แม่ป้าและก็ทางเอื้อยเพิ่นเด้อไว้ซื้อแบบอุปกรณ์หรือว่าซื้อของอยู่ของกินหั้นแหละทุกคนเลยเนาะถึงมันบ่หลายก็
โอ้ยขอบใจ
เฮาก็ให้ด้วยใจทุกคนเลยเนาะนี่ก็เป็นเงินน้ำพักน้ำแรงที่สามมุกดาวันหามาได้นี่แหละ โดยเนาะก็คือมีแต่สามมุกดาวันก็สิขออวยชัยอวยพรให้ทางป้าเพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมีหายจากพยาธิโรคาไวๆเด้อแม่เด้
โดย
อเนาะ โดย
แม่ก็ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณนำลูก ที่มาเป็นสะพานบุญให้แม่เนาะแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจมาตอบแทนให้แม่ได้ใช้ที่จำเป็นของแม่คือผ้าอ้อมเทกาวผ้าก๊อซที่แม่ใช้ประจำวันทุกวันนี้แหละ
โดย โดย อื
ก็ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง
ม
ให้ร่ำให้รวยให้คิดอะไรก็ให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนา สร้างอย่างก็ให้ราบรื่นให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้
สาธุเนาะ
อ
ก็คือทางตอนนี้แม่ก็ต้องการแบบเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่สุดก็คือผ้าอ้อมเนาะแม่เนาะ
ผ้าอ้อม
แล้วก็อิหยังอีกแม่
เทกาวน้ำเกลือ
โอ
ผ้าก๊อ้ซที่แม่ใช้จำเป็นลูก
โดยโดย
ผ้าอ้อมเด็กน้อย
ผ้าอ้อมเด็กน้อยผู้ใหญ่
อื
อัน
ม
ที่แม่ใช้จำเป็น
กระดาษทิชชู่เปียกนะ
ทุก กระดาษทิชชู่เป้
โดย
เทก อันเทกาวติด
โดย
นี่แหละ ที่แม่จำเป็นชุดๆทุกวันนี้
โดย
ปะบ่ได้ จำเป็นต้องใช้อยู่ตลอดนะ
โดย โดย
มา20 ปลายปี10 ปลายปีนี่นะ
อืมทุกคนเลยโดยเนาะคือทางสาวมุกดาวันก็ขอวอนถ้าว่าผู้ใหญ่ท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปทางสาวมุกดาวันก็ขอวอน ขอความช่วยเหลือแล้วก็ความเมตตาเนาะคือทางป้าเพิ่นนี่ก็ขาดเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเว้ามาหั้นแหละทุกคนเลยก็ขอ คนใดที่มีความเมตตากรุณาช่วยทางครอบครัวป้าพรเพิ่นให้เด้อเนาะขอความเมตตาในทุกคนเลยโดย ก็คือมีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะติดต่อมาทางสาวมุกดาวันนี่แหละก็มีแต่เพิ่นน่ะ ฝากคำ อวยพรมาให้ป้าพรแล้วก็ทางเอื้อยพิมพ์เนาะก็คือเพิ่นบอกว่า อยากให้ทางครอบครัวแม่และก็เอื้อยพิมพ์นี่ อยากให้สู้ต่อไปเนาะทุกคนเลยก็คือชีวิตคนเฮานี่มันบ่มีหยังแน่นอนเนาะแบบว่า มันก็มีขึ้นมีลงหั้นแหละทุกคนเลยเฮาอาจจะเบิ่งว่าตอนนี้หาแบบ ปัญหาเฮาหาแบบเป็นกำแพงขั้นเลยก็ว่าได้เนาะแบบว่าเดี๋ยวเบิ่งก็มืดมัวไปเบิดเนาะแต่เพิ่นว่า เฮาอาจจะมีแบบ อิหยังแบบว่าทางหน้าหั้นนะทุกคนแบบว่าถึงเฮาสิทุกข์ในมื้อนี้เฮาอาจสิดีในมื้อหน้าก็มีทุกคนเลยเพราะว่าทุกคนมันก็มีช่วงมีเวลาของมันคือกันเนาะทุกคนเลยจั่งใดก็มีแต่ทางให้ แม่แล้วก็ทางเอื้อยพิมพ์เนาะให้เพิ่นสู้ๆต่อไปเนาะ บางเทื่อเฮาก็เบิ่งบ่เห็นในอนาคตเนาะทุกคนเลยบางเทื่อเพิ่นก็สิดีในมื้อหน้าก็มีเพราะว่าตอนนี้ก็บ่อยากให้แม่และก็ทางเอื้อยเพิ่นท้อถอยเด้อเอื้อยเด้อจั่งใดก็
โดย
สู้แล้วก็เบิ่งแม่เอื้อยต่อไปเนาะ
โดย
โดยจั่งใดก็ เป็นเสาหลักของป้าเพิ่นหั้นแหละทุกคนเลยทางเอื้อยเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละแบบ โตผู้เดียวเนาะแบบว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันมีเคยมีครอบมีครัวมาก่อนคือเป็นผู้หญิงโตผู้เดียวแล้วก็เบิ่งแม่ คือป้าพรนี่แหละทุกคนเลย ก็ถือว่านับถือน้ำใจทางเอื้อยเพิ่นเนาะทุกคนเลย ป้า ก็ถือว่าเพิ่นนี่ก็ สู้สู้ที่สุดเลยทุกคนเลยซาสามมุกดาวันแบบมาเห็นแบบนี้เนาะก็ถือว่านับถือน้ำใจเอื้อยเพิ่นเนาะทางสามมุกดาวันก็ เป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นเนาะทุกคนเลยจังใดก็สู้ๆต่อไปเด้อเอื้อยเด้อโดยเนาะ
โด
ขอบใจหลายๆ
ยขอบอกขอบใจนำลูกหลายๆเด้
โดย
อที่เป็นมาเป็นสะพานบุญให้แม่
โดย
พร
โดยเนาะ กะโดยท้ายนี้สมุกดาวันกะสิขอลาพาจากทางแม่และก็เอื้อยพรเด้อแม่เด้อคือทางลูกก็สิเดินทางกลับบ้านเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วทุกคนเลยถ้าว่าเฮาเมื่อค่ำเมื่อมืดก็ไปมามันสิยากเนาะเดี๋ยวท้ายนี้สมุกดาวันกะแล้วก็ป้าพรแล้วก็เอื้อยพิมพ์กะสิขอลาพี่ลาน้องเด้อท้ายนี้สมุกดาวันกะขอกล่าวคำว่าสำบายด
โดย สบายดี
โดย